สวัสดีครับ ก็ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ อันนี้ก็มา เอ่อเจอกันยามเย็นนะครับนะแต่ ไม่ใช่ ที่บ้านเนาะไม่ใช่ที่เดินเล่นนะเออ นี่ก็เป็นที่คอนโดนะผมนะ พอดีก็ กระทันหันไปนิดหน่อยนะครับเออปิดตรงนี้ก่อน กระทันหันไปนิดหน่อยเพราะว่า จะโทรมาแล้วคราวนี้ผมไม่ได้รับไหมผมทิ้งโทรศัพท์ไปบ้านเนาะผมชาร์จแบต นะแล้วผมก็ ยังไง ผมก็เออมอไซค์ไปเติมน้ำมันใช่ไหมพอดีแกมาเอ้ยแกโทรมาเอ้ยเกือบชั่วโมงอะครับผมจะมาเปิดโทรศัพท์ดูอะถ้านับจากเวลาที่โทรมาเนาะ ผมก็เลยโทรกลับไปแกไม่รับเลยโทรกลับ ก็เลย เลยโทรกลับมา แกว่าเออให้มาเลยพรุ่งนี้ออกตีสามนะห่วย นึกใจออกก็ออก ก็ยังดีนะที่เมื่อวาน นี้เนาะผมเติมน้ำมันไว้ก็เลยมีน้ำมันมา ก็ สรุปแล้วนะครับก็ งานมิดไนท์ยังเหมือนเดิมนะครับนะยังถ่ายเหมือนเดิมคือเพิ่มเติมคือตามแผนเดิมนะครับแผนเดิมแรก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 ที่คิดไว้เลยคือแบบ อ่ายังไงอะ แบบ เอ่อ ลากยาวนะถึงตอนเช้านะครับ นะลากยาวถึงตอนเช้าเหมือนเดิมนะ แต่ผมก็ต้องดูโทรศัพท์นะว่าเออมันถ่ายได้นานแค่ไหนยังไงแบบไหนเนาะเออ นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นี่พรุ่งนี้ไปใช่ไหม น่าจะกลับวันศุกร์นะกลับวันศุกร์ กลับมาก็ไม่รู้จะมาถึงค่ำไหมนะ ถ้าถึงค่ำ วันเสาร์เช้ามืดผมก็ต้องกลับบ้านกลับบ้านตัวเองเนี่ยเพราะว่า เสื้อผ้าอุปกรณ์ เออเสื้อผ้าต่างๆรองทงรองเท้าผ้าใบที่จะใส่คืออยู่บ้านไม่ได้หอบมานี่นะ เออ ก็คือจะกลับไปบ้านกลับไปบ้านนู่นก่อน กลับไปบ้านนู่นแล้วก็ทำงานบ้านล้างจงล้างจานเสร็จก็ มาเลยนะ นี่เจ้าเชฟตะวันก็จอดอยู่นั่นแหละนะข้างรถเก๋งสีแดงนะ ก็ เอ้ยขับมานี่น้ำมัน น้ำมันตกเกมาหน่อยนึงนะ เอฟ ซี บอกว่าผมก็เหยียบเร็วนะแต่ผมไม่ได้เค้นน่ะ ผมก็หลายๆตามรอบมัน ก็น้ำมันมันมีเท่าไหร่วะบนบนเอ้ยมันมีอยู่ขีดแรก นี่มันตกจากขีดแรกมาประมาณนึงเลยนะแต่ไม่แต่ไม่อยู่ระหว่างกึ่งกลางครึ่งของครึ่งตัว อี กับขีดแรกนะไม่ถึงนั้นนะครับ ก็แต่ผมก็เหยียบมาอยู่นะ ขาดอารมณ์เมื่อเกินแม่งเจอรถติดแม่ง เหยียบเหยียบหน่อยลุงก็เหยียบเหยียบนะเออ น่าไม่ผมตั้งแต่วันที่ไปตลาดในตัวอำเภอแล้วนะสงสัยคุณจะเสี้ยนคันเร่ง <laughs> นะไม่ได้ขับนานนะ นะแล้วกลับไปต้องถ้ารถมันเลอะเนี่ยต้อง อ่า ต้องล้างใหม่นะแต่ตอนมาเนี่ยคือฝนลงเม็ดนะแล้วก็หายไป แต่คิดว่าคงไม่ต้องล้างใหม่นะเพราะว่าผมลงน้ำยาเคลือบสีน่าจะเอาอยู่น่าจะเอาผ้า สะอาดเช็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 ดแล้วก็ลงเคลือบสีไปรอบเลย ยางก็น่าจะเคลือบใหม่นะ ทายางดำเพิ่มนะยางยังดำเลยแล้วแต่ข้างหลังอ่ะมันไม่ค่อยอยู่แล้วมันน่าจะกระจายไปหมดแล้วมั้งนะครับ เดี๋ยวว่าปีนี้ผมจะเคลือบให้แม่งดำมิดเลยนะ ไฟหน้าผมก็ไม่ได้ขัดนะ ไม่ได้ซื้อน้ำยาขัดไฟหน้ามาขัดเอง เดี๋ยวดีเดือนนี้ต้องเติมน้ำมันนี่ก็เลยไม่ได้ซื้อเอ้ยพอมองงี้มันก็เหลืองๆนะ ขุ่นๆเลยอ่ะเหลืองๆขุ่นๆ ยังมีตังค์เดี๋ยวซื้อมาใช้ดีกว่านะ นี่ก็ห้าโมงกว่านะ เอฟ ซี ห้าโมงเย็นนะ ปกติเวลานี้ต้องไปส่งแม่กลับมาแล้วนะต้องพาโจมาเดินเล่นเนาะอันนี้ ผมมากกว่าไง นางบอกให้มาเลยมาเลยก็มานะ ถ้ารู้งี้นะ แต่ถามว่ามาตอนเย็นมันก็อย่างนั้นแหละมาตอนเย็นสมมติถ้าผมออกจากบ้านมาห้าโมง ผมก็มาถึงนี่ทุ่มหนึ่ง นะพาไอ้โจ้เดินเล่นก็หกโมงใช่ไหมโอ้หกเนี่ยหกโมงถึงนี่ก็สองทุ่มนั่นก็ดึกนะ มามันก็หาที่จอดรถยากนะครับก็เลยเออ มาแต่วันหน่อยนะครับ ก็น่าจะออกเดินทางคืนนี้นะ ตอนเห็นน้าว่าออกประมาณตอนตีสาม ก็ ไม่รู้จะไปถึงนั่นตอนไหนนาว่านาว่าวิ่งรถอย่างน้อยก็สิบสอง สิบสามชั่วโมงนะลงใต้แต่ไม่รู้ไปจังหวัดไหนเหมือนกันนะ น่าจะไปพรุ่งนี้กลับมาลืนนะ มาลืนก็ต้องมาดูว่าตื่นกี่โมงนะครับ ถ้า ถ้าวันศุกร์กลับมาพักนิดหน่อยผมก็จะกลับแต่ต้องดูก่อนว่าเออถ้าเราขับรถมา หรือว่าเราเราอาจจะขับได้ไม่เยอะหรอกแต่ว่าถ้าเรา อ่านั่งรถมาเหนื่อยเกินอย่างเงี้ยวันศุกร์คือวันศุกร์อะต้องผมก็ต้องนอนอยู่นี่นะเออเช้าวันเสาร์ คิดว่าอย่าจะออกแต่เช้าหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวจะออกจากนี่แต่เช้า เป็นไม่ได้ให้เช้าที่สุดนะ ก็ ก็ยังไงอะ แต่ผมขับรถจากนี่ไปใช่ไหม ไอ้ เอฟ ซี บอกบอกให้ผมสิ ผมขับรถจากนี่ไปสองชั่วโมงอ่าถึงบ้าน จากนี่ไปบ้านอ่ะสองชั่วโมง อ่ะสมมติผมออกแปดโมงถึงบ้านตัวเองสิบโมงสิบโมงสิบโมงสายๆอ่ะ อืม แล้ว ผมไปถึงบ้านใช่ไหม ผมก็ต้องไปเออเตรียมของเตรียมของอะไรงี้นะ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็ต้องเออเอาไปซักนะครับ อ่ะผมต้องอย่างน้อยต้องพักเลยหนึ่งชั่วโมง อ่ะ อ่ะสมมติผมออกจากบ้านเที่ยง นะ ผมก็จะไปถึงบางแสนประมาณ อ่า ถึงบางแสนประมาณบ่ายสองเนาะอืม อ่ะอันนี้ก็ยังไม่รู้เวลานะครับ แต่วันศุกร์อย่างที่ผมว่าแหละถ้าผม ไม่ไหวจริงๆผมก็ต้องนอนค้างที่นี่นะ เสาร์ค่อยกลับบ้าน แต่งานมิดไนท์อ่ะ โอ้ยทุกครั้งก็ไปค่ำเนาะไปถึงนั่นก็ห้าโมงหกโมงทุกครั้งคงไม่ไปอะไรหรอก ถึงค่ำก็ค่ำไปเพราะว่าเราอยู่เช้าเนาะปีนี้นะโอกาสเข้ามาแล้วนะครับ อากาศก็ดีนะ เอฟ ซี อยู่กรุงเทพก็มีลมเหมือนกันนะมีลมนะครับ นี่ลมปนโอ้ยย้อนแสงตอนไหนวะ โอ้ขอไป เอฟ ซี ด้วยนี่ ก็ลมก็พัดนี่ต้นไม้โยกเยกโยกเยกอยู่นะ ลมก็ดีนะ เอฟ ซี นะครับ ก็ ถือว่ามาทำคลิปบอกนะว่าเออ น่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างน้อย โอ้ยสองวันเลย เอฟ ซี น่าจะสองวันอะนะผมน่าจะไปถ่ายคลิปอีกทีนึงเจอกันอะที่งานมิดไนท์เลยนะครับ เจอกันทีเดียวตอนนั้นเลยนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ